สวัสดีนะครับอยู่กับผมในรายการ Hero ที วีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ไม่ค่อยว่างทำคลิปนะครับเพิ่งแข่งกีฬาสีเสร็จนะครับ ก็วิธีการสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสะเดาะกุญแจโดยแค่ ใช้นี่ครับ ลวดหนีบกระดาษนะครับ ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับก็นี่ก็เป็นกุญแจครับแต่ก็จะเอาทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับปุ๊เลยนะครับ ต้องทดสอบเราต้องรู้นะครับว่ากุญแจมันไม่พังนะครับถ้าพังก็จะทำไม่ได้นะครับ สำหรับกุญแจที่ต้องทำคือนี่สิ สำหรับกุญแจที่สามารถสะเดาะได้คือกุญแจแบบนี้นะครับ ที่มันเป็นรูตรงนี้แบบนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นแบบ สี่เหลี่ยมหรืออย่างอย่างอื่นที่ว่าแบบกุญแจเป็นแบบสี่เหลี่ยมคือยังไงล่ะ ที่เราหมุนใช่ไหม แล้วเราดึงออกมาไม่ได้นะเออครูคนอาจจะรู้ดีอยู่แล้ว นี่แล้วก็เวลานี่นะครับก็ จะออกมาตรงนี้นะครับ นี่นะออกแล้ว นะ ดูได้ดูได้โอเค ก็ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เอาวิธีการทำนะครับใช้แค่แม็กครับลวดดิเออ อย่างแรกเลยนะครับ ขอเคลียร์พื้นที่หน่อย อย่างแรกเลยนะครับก็นี่ นี่นะครับ ดัดมันมาดัดมา ดัดมันมา ดัดมันมานะครับดัดมันดัดมันเรื่อยๆจนให้มันเป็นแบบนี้ อ่าโอเค อ่าครับมันเป็นลายแนวตรงแบบนี้นะครับ ก็ดัดไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าดัดไปปุ๊บ นะให้เป็นแบบนี้ ดัดได้ปุ๊บนะครับตรงนี้ ดัดออกมาวืบเพื่อเป็นการจับอะไรประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอเค นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวนี้ปุ๊บ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆเอง แล้วก็ส่วนต่อไปก็ เป็นส่วนที่ออกจะยากนิดนึงนะครับ ก็คือการหักเจ้าตรง หัวหรือปลายตรงนี้มันนะครับ เพื่อที่จะยังไงล่ะ เอาไปหมุนได้นะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่ อ่าส่วนวิธีการทำนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเออ แล้วก็แหย่เข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ งอสักนิดนึง ปึ๊บเราจะได้ลักษณะนี้ โอเคเปล่าง่ายๆแหย่เข้าไปจะได้ลักษณะนี้นะครับ และวิธีการทำง่ายๆแบบนี้นะ ล็อกอยู่นะ โอเคให้จุดตรงเนี้ยอยู่ตรงทางนิ้วก้อยเราตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้แหย่เข้าไป เอ้ยแป๊บนึงขออนุญาต นะแหย่เข้าไปตรงรูนี้ อ่ะครับพอเข้าไปแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ พอเข้าไปแล้ว บีบ แล้วก็หมุน จะออกมาได้ ครับ อ่ะอีกทีหนึ่งนะ อีกนะ รอกันนะ โอเค ลวดตัวนี้ที่ผมสอนทำนะครับ เอาเข้าไปในนี้นะ ให้ตรงจุดตรงนี้อยู่ตรงนี้ ใส่เข้าไป โอเค พอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ บีบ บีบ เพื่อที่ทำให้มันหมุนง่ายขึ้นครับแล้วก็ปล่อย ปักออกมาเลย อ่าง่ายๆนะครับก็ไปลองทำกันได้ครับแต่ต้องเป็นกุญแจรุ่นนี้เท่านั้นนะครับหรือกุญแจที่เป็นแบบ รูแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับเผื่อจะเผื่อผมจะบอกวิธีการแก้ไขได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คุณต้องยังไงล่ะ หักตรงมุมเนี้ยมันพอดี ให้มันพอดีนะถ้าพอดีนี่มันจะได้เลย เห็นปะ ไม่ยากนะครับง่ายๆ ก็กุญแจก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะทำให้ดูแค่นึงอ่ะ ทีนึงทีนึง ผมได้มองผ่านโทรศัพท์มันได้มองยากนิดนึง เอาแล้วนะ นี่กล้องโฟกัสเจโด โอเคนะใส่เข้าไปนี่จุดของกูอยู่นี่ ใส่เข้าไปปุ๊บเข้าไปเข้าไป ถ้ามันไม่ได้ก็ออกมาก่อนหน่อยนะครับ โอเคเข้าไปได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่ามันตันแล้วอะไรแบบนี้ จะมีตรงจับช่วงหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมบีบ โอเค ง่ายๆนะครับไปปล้นก็ได้เอ้ยไม่ใช่ ไปทำกันได้ครับแต่ห้ามทำคือแบบทำไม่ดีนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่นี้ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับฝากกดไลค์ subscribe และเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ